สบายดี เอฟ ซี สู่ผู้สุขคนครับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาเซียนป่าตาล วันที่สิบวันจันทร์ที่สิบเอ็ดธันวาคมสองห้าหกหก เมื่อคืนนี้ลาวพัฒนาออกเมื่อคืนวันศุกร์ที่แปดลาวพัฒนาออก สี่หกแปดส่วนสองตัวล่างก็คือห้าสี่ ของเซียนป่าตาลเน้นให้คู่เดียวฟันให้เม็ดเดียวคือ สามสี่เรียกบัดออก ห้าสี่เนาะพี่น้องแต่เลขวินเพิ่นเข่าอยู่เดิพี่น้องเลขวินเพิ่นเข่าอยู่ เลขวินเพิ่นเข่าห้าสี่ ก็เบิ่งคลิปย้อนหลังได้เนาะพี่น้องเลขวินเพิ่นให้วินเอาคันบ่มักคันบ่มักเพิ่นจับคู่เพิ่นก็ให้วินเอา นี่ พี่น้อง เห็นบ่ เลขวินเพิ่นนี่มันสามห้าสามสี่ ถ้าวินเอามันก็เข้าห้าสี่ที่พี่น้องนี่ของเพิ่นเข้าห้าสี่ ส่วนเพิ่นจับคู่สามตัวมันก็บ่เข้า ห้าสามสี่นี่ แต่เลขวินเพิ่นเข้าเด้อพี่น้องเลขวินของเพิ่นนี่ นี่ เลขวินนี่ห้าสี่นี่เข้าเด้อนี่ แต่เพิ่นมาฟันธงให้คู่เดียวหางเดียวนี่ สามสี่ เป็นแต่เสียดายเนาะพี่น้องเลขออกห้าสี่ เม็ดเดียวโคโล แต่เลขวินเพิ่นก็มาเนาะพี่น้องเลขวินมีสี่ตัวนี่ คันบ่มักเพิ่นจับคู่เฮาก็วินเอาในสี่ตัวของเพิ่นนี่ งวดนี้ก็มีมาคือเก่าพี่น้องเลขติดเลขวินเพิ่น คือเก่าพี่น้องเลขติดเลขวินเอาเลข เลขติดเลขวินของเพิ่นมันสิมี สามห้าสามสี่โอง มันสิมีมันสิมีเป่ามีคู่ งวดนี้ก็ยังมีอีกอยู่พี่น้อง งวดนี้ก็ยังมี เลขวินเพิ่นก็มีคือเก่า มาเบิ่ง สิได้ตัวใดสิมาตัวใด
ไปบ่
จันทร์ จันทร์ที่สิบเอ็ด ธันวาหกหก ลาวพัฒนา เลขวินบนล่าง เลขวินบนล่าง แปด แปด เก้า สองนี่พี่น้องคือเก่า เลขติดเลขวินเพิ่นก็ให้มาคือเก่า ถ้าบ่มักเพิ่นจับคู่เฮาก็จับเอา นี่เลขวินบนล่าง แปดแปดเก้าสองนี่ งวดที่แล้วบัดแม่น สามห้าสามสี่ งวดนี้บัดเป็น แปดแปดเก้าสอง นี่คือเลข บนล่าง วินบัดว่าบนล่างวินโอ้ เลขวินบนล่างกับบ่ว่า เอาบ่เป็นหยังพี่น้อง กลับหัวกลับท้ายสักหัวจิ้นเทียมก็บ่เป็นหยังแต่ก็คือเลขวินคือเก่า ส่วนเลขวิ่งกับบนล่าง เลขวิ่ง บนล่างคือเก่า เก้าตัวเดียวโคโล ส่วนจับคู่ เก้าสอง เป็นเลยตัวเน้นเลยเก้าสองนี่คือตัวเน้นเลย เก้าสองนี่เป็นตัวเน้นของเพิ่น แปดแปด แปดเก้า แล้วก็แปดสองนี่นะพี่น้อง ชัดเจนดีอยู่ดอกนี่เราเพิ่นจับคู่ให้ เพิ่นก็เน้นให้คู่เดียวก็คือเก้าสอง ตัวเน้นนี่คือเก้าสองตัวเน้น นี่แหละตัวเน้น เน้นที่เก้าสองเนี่ย มันมีตัวกันตัวร่อง โอ้ยขีด ขีดเส้นคือซื้อดีใช่เนาะ ส่วนเลขสามตัว เลขสามตัวก็สิมี แปด แปด เก้า แปด เก้า สองอันนี้คือเลขสามตัว ส่วนเลขสี่ตัว เจ็ด หก แปด ศูนย์อันนี้คือเลขสี่ตัวเด้อพี่น้อง เก้า แปด ศูนย์ สอง พี่น้องจะสงสัยเด้ออยู่ในชุดนี้คือบ่มีสองศูนย์แปดศูนย์เลขคนละสูตรเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนเลขสี่ตัวนี่สิเป็นเลขคนละสูตร ส่วนเลขสามตัวนี่สิเป็นสูตรเดียวกัน สี่ตัวนี่สิเป็นคนละสูตร คือบอกง่ายๆคือสูตรที่สองพี่น้องมักตัวใดคู่ใดก็พิจารณาเบิ่ง ถ้าบ่มักก็ผ่านได้ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ส่วนเลข ส่วนเลขสามตัวเพิ่นเน้นให้อยู่ที่ ตัวเน้นได้พี่น้องในเลขสามตัวนี่ แปดเก้าสองนี่เป็นตัวเน้น แปดเก้าสองนี่เป็นตัวเน้น ส่วนตัวเน้นสี่ตัวก็คือ เจ็ด หกแปดศูนย์ อันนี้คือตัวเน้นสี่ตัวเด้อพี่น้องเด้อ เก้า แปดศูนย์สองตัวกันตัวรอง โอ้ย อากาศหนาวก็เป็นไข้เป็นหนาว เอาพี่น้องวันจันทร์ที่สิบเอ็ดธันวาคมสองห้าหกลาวพัฒนาเซียนป่าตาล ส่วนเลขติดเลข เลขวิน เลขวินบนล่าง แปดแปดเก้าสอง ส่วนวิ่งเลขวิ่งบนล่างนี่คือเก้าตัวเดียวเด้อพี่น้องเก้าตัวเดียว ส่วนจับคู่นี่เก้าสองนี่เป็นตัวเน้นเลยพี่น้องเพิ่นเน้นให้คู่เดียวหางเดียวเม็ดเดียวโคโล นี่เพิ่นเน้นให้ตัวเดียว เซียนป่าตาล ขีดเน้นให้คู่เดียวตลอดบ่เคยเน้นให้หลายคู่ เข่าคือเข่าหลุดคือหลุด เพิ่นว่ามันจังมาตรฐานเพิ่นว่า ไปเน้นหลายตัวให้หลายตัว พี่น้องเฮาก็สิ หมดเงินนำหลาย คือหางเดียวตัวเดียวโคโลคือเก้าสองนี่พี่น้อง แปดแปดแปดเก้าแปดสอง เน้นเก้าสองคู่เดียวหางเดียว ส่วนเลขสามตัวกับแปดแปดเก้า แปดเก้าสองแปดเก้าสองนี่เป็นตัวเน้นส่วนเลขสี่ตัวเจ็ดหกแปดศูนย์เป็นตัวเน้น ตัวร่องเก้าแปด ศูนย์สอง แคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อสมัครกระจัดตะขัดกระพานตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง เอาขอบคุณ เซียนป่าตาลหลายๆที่ให้แนวทางลาวพัฒนามาต่องวด ขอบคุณหลายๆครับผม พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอตามนี้ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อ เอาอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คลิปหน้าพอกันไหมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม